ถือมา วางอย่าทับกล้องครูตก
โอเค
อย่าทำกล้องครูตกนะ
อันนี้ใครอ่ะพี่ชาย มันวาดแฟนมัน
จีไหนของจีอ่ะ
วันหลังน้องมีนะบอก
สอนแล้วครับ
อยู่เลยดูดิ
เอาปากกาโทรศัพท์ครับ เอาไปแล้วปล่อยแตกไหม
อย่าทำกล้องครูตกนะ
ไม่ได้กระยา
โอเค เหลือเอามาคืนครู
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะครับอะไรอ่ะครู
อันนี้ ชีทนี้เหลือเอามาคืนครูแล้วเข้า เขียนชื่อเอาไว้เลยเพราะอาจจะไม่เสร็จ เขียนชื่อเอาไว้เลย แล้ว
ต่อไป
เบงเบงเบงไม่เล่นนะไป เพราะว่าก็จะไม่มีใครรู้จริง
DYSM
ตูดออก
ครูบอกว่าเหลือเอามาคืนครูได้ยินไหมเนี่ย
ไม่รู้เลยหายไปไหน
แจกยงหาด้วย
ไม่ได้แล้ว
อ๋อ เอากูดเอากูด
จำไม่ได้
หน้านี้นะ
ลิกาลิกาลิกา
เขียนชื่อ
อะไรหาย
น้องมีไลน์ปะ
มี
มันแอดด้วย
โอเคได้ค่ะ
โอเคได้จ้า
โอเค
เขาให้ไปคืนชิ้นเก่า
นักเรียนนะครับนะ เราจะเติมตัวอักษรลงในช่องว่างให้ถูกต้องได้ขอบคุณครับ เราจะเติมตัวอักษรลงในช่องว่างให้ถูกต้องได้ เราก็จะต้องรู้คำศัพท์ให้แม่นยำเพราะฉะนั้นเปิดไปหน้าคำศัพท์เปิดไปหน้าคำศัพท์เปิดไปหน้าคำศัพท์เดี๋ยวนี้เลย หน้าที่สามหน้าที่สามนะหนึ่ง mother แม่
MOTHER mother แม่
ดูแต่อังกฤษไม่ต้องดูไทยหนึ่ง mother แม่
MOTHER mother แม่
หนึ่ง mother แม่
MOTHER mother แม่
สอง clean ทำความสะอาด
CLEAN clean ทำความสะอาด
สอง clean ทำความสะอาด
CLEAN clean ทำความสะอาด
สอง clean ทำความสะอาด
CLEAN clean ทำความสะอาด
สามฟลอร์พื้น
FLOOR floor พื้น
สามฟลอร์พื้น
FLOOR floor พื้น
มองหน้าครูทำไมทำไมไม่มองกระดาษ จะบ้าเหรอ แล้วเมื่อไหร่จะจำศัพท์ได้สามฟลอร์พื้น
FLOOR floor พื้น
สามฟลอร์พื้น
FLOOR floor พื้น
สามฟลอร์พื้น
FLOOR floor พื้น
สี่ with ด้วย
WITH with ด้วย
สี่ with ด้วย
WITH with ด้วย
สี่ with ด้วย
WITH with ด้วย
ห้า mop ไม้ถูพื้น
MOP mop ไม้ถูพื้น
ห้า mop ไม้ถูพื้น
MOP mop ไม้ถูพื้น
ห้า mop ไม้ถูพื้น
MOP mop ไม้ถูพื้น
หก big ใหญ่
BIG big ใหญ่
หก big ใหญ่
BIG big ใหญ่
หก big ใหญ่
BIG big ใหญ่
เจ็ด well บ่อน้ำ
WEL well บ่อน้ำ
เจ็ด well บ่อน้ำ
WELL well บ่อน้ำ
เจ็ด well บ่อน้ำ
WELL well บ่อน้ำ
แปด aeroplane เครื่องบิน
AEROPLANE
Aeroplane
เครื่องบิน
แปด aeroplane เครื่องบิน
AEROPLANE
เวลาอ่านนะมองกระดาษมองคำภาษาอังกฤษ ไม่ใช่มามองหน้าครูแล้วเมื่อไหร่จะจำได้แปด aeroplane เครื่องบิน
AEROPLANE aeroplane เครื่องบิน
แปด aeroplane เครื่องบิน
AEROPLANE aeroplane เครื่องบิน
แปด aeroplane เครื่องบิน
AEROPLANE Plane เครื่องบิน
9 fly บิน
FLY fly
9 fly บิน
FLY fly บิน
9 fly บิน
FLY fly บิน
10 sky ท้องฟ้า
SKY sky ท้องฟ้า
10 sky ท้องฟ้า
SKY sky ท้องฟ้า
ภูมิต้นมีตังพอดเดี๋ยวเสร็จไปเก็บของไอ้ที่ตัวเองกินกันนะ ที่ใส่มาม่าทั้งหลายอ่ะเข้าใจยัง
คิดจะเมา
ทิ้งในโต๊ะเกลื่อนหมด
ถึงคำหนัก8 aeroplane เครื่องบิน
AEROPL
ถึงคำที่10ไม่ใช่เหรอ
10แล้วไม่ใช่เหรอ
10 sky ท้องฟ้า
SKY sky ท้องฟ้า
10 sky ท้องฟ้า
SKY sky ท้องฟ้า
10 sky ท้องฟ้า
SKY sky ท้องฟ้า
11 yacht เรือยอชต์
YACHT yacht เรือยอชต์
11 yacht เรือยอชต์
YACHT yacht เรือยอชต์
11 yacht เรือยอชต์
YACHT yacht เรือยอชต์
12 sail แล่น
SAIL sail เล่น
12 sail แล่น
SAIL sail เล่น
12 sail แล่น
SAIL sail เล่น
13 sea ทะเล
SEA
อย่าโยกเก้าอี้ยูโร13 sea ทะเล
SEA sea ทะเล
13 sea ทะเล
SEA sea ทะเล
13 sea ทะเล
SEA sea ทะเล
14 smell ดมกลิ่น
S
ยูโรเป็นอะไรครูบอกให้มองกระดาษมองคำศัพท์มองหน้าครูทำบ้าทำไม14 smell ดมกลิ่น
SMELL smell ดมกลิ่น
smell ดมกลิ่น
SMELL smell ดมกลิ่น
smell ดมกลิ่น
SMELL smell ดมกลิ่น
15 flower ดอกไม้
FLOWER flower ดอกไม้
15 flower ดอกไม้
FLOWER flower ดอกไม้
15 flower ดอกไม้
FLOWER flower ดอกไม้
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวครูส่งข้อมูลให้ครูตุ๊กก่อน
บ่าย 3 4
15 flower ดอกไม้
FLOWER flower ดอกไม้
15 flower ดอกไม้
FLOWER flower ดอกไม้
15 flower ดอกไม้
FLOWER flower ดอกไม้
16 her ของเธอของหล่อน
HER her ของหล่อน
16 her ของหล่อน
HER her ของหล่อน
16 her ของหล่อน
HER her ของหล่อน
17 nose จมูก
NOSE nose จมูก
17 nose จมูก
NOSE nose จมูก
17 nose จมูก
NOSE nose จมูก
เอาใหม่เอาหน้านี้ก่อนหนึ่ง mother แม่
MOTHER mother แม่
หนึ่ง mother แม่
MOTHER mother แม่
หนึ่ง mother แม่
MOTHER mother แม่
จิ้มภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยมีสมาธิแล้วอ่านดังๆสอง clean ทำความสะอาด
CLEAN clean ทำความสะอาด
สอง clean ทำความสะอาด
CLEAN clean ทำความสะอาด
สอง clean ทำความสะอาด
CLEAN clean ทำความสะอาด
สาม floor พื้น
FLOOR floor พื้น
สาม floor พื้น
FLOOR floor พื้น
สาม floor พื้น
FLOOR floor พื้น
สี่ with ด้วย
WITH with ด้วย
สี่ with ด้วย
WITH with ด้วย
สี่ with ด้วย
WITH with ด้วย
ห้า mop ไม้ถูพื้น
MOP mop ไม้ถูพื้น
ห้า mop ไม้ถูพื้น
MOP mop ไม้ถูพื้น
ห้า mop ไม้ถูพื้น
MOP mop ไม้ถูพื้น
หก big ใหญ่
BIG big ใหญ่
หก big ใหญ่
BIG ใหญ่
หก big ใหญ่
BIG big ใหญ่
เจ็ด well บ่อน้ำ
WELL well บ่อน้ำ
เจ็ด well บ่อน้ำ
WELL well บ่อน้ำ
เจ็ด well บ่อน้ำ
WELL well บ่อน้ำ
แปด aeroplane เครื่องบิน
AEROPLANE aeroplane เครื่องบิน
แปด aeroplane เครื่องบิน
AEROPLANE aeroplane เครื่องบิน
แปด aeroplane เครื่องบิน
AEROPLANE Airplane เครื่องบิน
9 fly บิน
FLY fly บิน
9 fly บิน
FLY fly บิน
9 fly บิน
FLY fly บิน
10 sky ท้องฟ้า
SKY sky ท้องฟ้า
10 sky ท้องฟ้า
SKY sky ท้องฟ้า
10 sky ท้องฟ้า
SKY sky ท้องฟ้า
11 yacht เรือยอชต์
YACHT yacht เรือยอชต์
11 yacht เรือยอชต์
YACHT
yacht เรือยอชต์
11 yacht เรือยอชต์
YACHT yacht เรือยอชต์
12 sail แล่น
SAIL sail แล่น
12 sail แล่น
SAIL sail แล่น
12 sail แล่น
SAIL
sail แล่น
13 sea ทะเล
SEA
sea ทะเล
13 sea ทะเล
SEA
sea ทะเล
13 sea ทะเล
SEA sea ทะเล
14 smell ดมกลิ่นโยรอทำบ้าอะไรอีก14อะไรนะฮะอ้าวใครชอบหนาวมาแลกที่กับตะวัน
ก็ไปนั่งหลังก็ได้
ไปแลกที่กับตะวันถ้าอันนี้แอร์มันลง
ตะวันลงไป
อันนี้ไงพอลุกแล้วต้นมานั่งนี่สิ
เอาเนี่ยอะไร
ตาบาดตาบาดตา
บาตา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 
ข้ออะไรแล้วเนี่ย
ข้อที่14ครับที่14ครับ
Smell ดมกลิ่น
SMELL smell ดมกลิ่น
Smell ดมกลิ่น
SMELL smell ดมกลิ่น
Smell ดมกลิ่น
SMELL smell ดมกลิ่น
15 flower ดอกไม้
FLOWER
flower ดอกไม้
15 flower ดอกไม้
FLOWER ดอกไม้
15 flower ดอกไม้
FLOWER flower ดอกไม้
16 her ของหล่อน
H E R her ของหล่อน
16 her ของหล่อน
H E R her ของหล่อน
16 her ของหล่อน
H E R her ของหล่อน
17 nose จมูก
N O S E nose จมูก
17 nose จมูก
N O S E nose จมูก
17 nose จมูก
N O S E nose จมูก
เดี๋ยวหน้านี้อย่าเพิ่งผ่านหนึ่ง mother แม่
M O T H E R mother แม่
หนึ่ง mother แม่
M O T H E R mother แม่
หนึ่ง mother แม่
M O T H E R mother แม่
ทำไมได้ยินแต่เสียงต้นสอง clean ทำความสะอาด
C L E A N clean ทำความสะอาด
สอง clean ทำความสะอาด
C L E A N clean ทำความสะอาด
สอง clean ทำความสะอาด
C L E A N clean ทำความสะอาด
สาม floor พื้น
F L O R R F L O O R floor พื้น
สาม floor พื้น
F L O R R F L
F L W
สาม floor พื้น
F L O O R floor พื้น
สาม floor พื้น
F L O O R floor พื้น
สาม floor พื้น
F L O O R floor พื้น
สี่ with ด้วย
W I T H with ด้วย
สี่ with ด้วย
W I T H with ด้วย
สี่ with ด้วย
W I T H with ด้วย
ห้า mop ไม้ถูพื้น
M O P mop ไม้ถูพื้น
ห้า mop ไม้ถูพื้น
M O P mop ไม้ถูพื้น
ห้า mop ไม้ถูพื้น
M O P mop ไม้ถูพื้น
หก big ใหญ่
B I G ใหญ่
หก big ใหญ่
B I G big ใหญ่
หก big ใหญ่
B I G big ใหญ่
เจ็ด well บ่อน้ำ
W E double L
เจ็ด well บ่อน้ำ
W E double L
เจ็ด well บ่อน้ำ
W E double L well บ่อน้ำ
แปด aeroplane เครื่องบิน
A E R O P L A N E
aeroplane เครื่องบิน
แปด aeroplane เครื่องบิน
A E R O P L A N E aeroplane
เครื่องบิน
แปด aeroplane เครื่องบิน
A E R O P L A N E aeroplane เครื่องบิน
เก้า fly บิน
F L Y fly บิน
เก้า fly บิน
F L Y fly บิน
เก้า fly บิน
F L Y fly บิน
ดูตามนะอย่าเบลอนะ10 sky ท้องฟ้า
S K Y sky ท้องฟ้า
10 sky ท้องฟ้า
S K Y sky ท้องฟ้า
10 sky ท้องฟ้า
S K Y sky ท้องฟ้า
11 yacht เรือยอชต์
YARD yacht เรือ
Y อย่ามั่ว11 yacht เรือยอชต์
YACHT yacht เรือยอชต์
11 yacht เรือยอชต์
YACHT yacht เรือยอชต์
11 yacht เรือยอชต์
YACHT yacht เรือยอชต์
12 sail แล่น
SAIL sail เล่น
10แล่นเรือนะ12 sail แล่นเรือ
SAIL sail
เล่นเรือ
12 sail แล่นเรือ
SAIL sail เล่นเรือ
12 sail แล่นเรือ
SAIL sail แล่นเรือ
13 sea ทะเล
SEA sea ทะเล
13 sea ทะเล
SEA sea ทะเล
13 sea ทะเล
SEA sea ทะเล
14 smell ดมกลิ่น
SMELL
smell ดมกลิ่น
14 smell ดมกลิ่น
SMELL smell ดมกลิ่น
14 smell ดมกลิ่น
SMELL smell ดมกลิ่น
15 flower ดอกไม้
FLOWER ดอกไม้
15 flower ดอกไม้
FOWER flower ดอกไม้
15 flower ดอกไม้
FLOWER ดอกไม้
16 her ของเธอของหล่อน
HER her ของหล่อน
16 her ของหล่อน
HER her ของหล่อน
16 her ของหล่อน
HER her ของหล่อน
17 nose จมูก
NOSE nose จมูก
17 nose จมูก
NOSE nose จมูก
17 nose จมูก
NOSE nose จมูก
18ค่ะไป เดี๋ยวนะเอาอย่างนี้เชอาชีตชุดนี้เขียนชื่อไว้ก่อนเดี๋ยวครูจะเก็บไว้ให้เอามาคืนครูนี่ของใครเนี่ยชื่อก็ไม่เขียน
เขียนก่อนเขียนก่อนเขียนแล้ว
มันเดี๋ยวมันไม่ทันแล้วมันไม่ทัน
หมดแล้วน่ะ
มีนะ
มา
เก็บไว้ทำพรุ่งนี้ เก็บไว้ทำวันเสาร์หน้าเหรอ
ใช่จ้ะ
ใครเนี่ย
ไม่พอของเราไอ้กบเราแล้วไอ้ไม่ใช่
นี่ครับเด็กชายสี
ก็ที่อกหักรักมากเลย
ใครวะใครวะ
ตะบ้านหรอ
ครูครับเดี๋ยวผมปิดกล้องให้นะครับ
ใครวะ